ล่าช้ามาอยู่ สี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ก็ยังมีผู้โดยสารซื้อตั๋วขึ้นอยู่หลายคน
ไงดูเนี่ย ไม่ว่านี่ไง
ที่บ้านโป่งสถานีบ้านโป่งสถานีวัดลงใจขึ้นลงบ้าน นะครับทางด้านขวามือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถด้วยครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์ใจขึ้นลงบ้านโป่งควรใช้บันไดขึ้นลงนะครับทางด้านขวามือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถด้วยครับ รถจอดเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถ เร็วขบวนหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับต้นทางยะลาสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ รถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี นครปฐมศาลายาบางบำรุงเป็นสถานีลำดับต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสรับใช้ท่าน
ใช่ครับ ใช่ครับสวัสดีครับ ไปไหนฮะ
ไปไปเชียงใหม่ครับ
อ๋อโอ้ยาว
ไม่รู้ว่าจะทันหนึ่งศูนย์เก้าหรือไม่
โอ้หนึ่งศูนย์เก้า ทันทัน
ทันนะ
เขาวิ่งจากบ้านโป่งเข้าไปประมาณชั่วโมงครึ่ง
เอ่อ
แล้วเหลือแค่หลีกสองหนึ่งก็ไม่น่าเท่าไหร่
ผมดูบ่อยมากเลยอ่ะของพี่อ่ะเออ
โอ้โหขอบคุณครับ นี่ขึ้นไปเที่ยวหรือยังไงฮะ
ไปยูทูบครับ
อ๋อ
ยินดีที่ได้พบตัวจริง
ครับผมยินดีเหมือนกันนะนี่ขึ้นมาจากไหนฮะ
มาจากที่โกงครับ
เขาอยู่นองโอ้ยาวเลย
เพิ่งเปลี่ยนหัวมาสามหัวแล้ว
เหลือถึงว่ามันช้าอะไรเยอะขนาดนี้
เปลี่ยนที่ทุ่งสงหัวหนึ่งแล้วก็สุราษฎร์อีกหนึ่งหัว
อ่า ครับ <laughs> ยาวเลย โชคดีครับ
ครับผมโชคดี
โอ้พี่ก็บอกว่าเปลี่ยนหัวรถจักรมาสามหัวนะครับเลยช้าเยอะขนาดนี้ ขอบคุณที่ออกมาทักทายกันด้วยนะครับ
อ่าสองหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์